สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้กลับมาพบกับเหล่าซือเล็กนะคะ ในวิชาภาษาจีนนะคะ ครั้งนี้นะคะ พวกเราก็จะมาเรียนกันในครั้งที่ 5 แล้วนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ你叫什么名字你叫什么名字ซึ่งแปลว่าเธอชื่ออะไรนั่นเองค่ะ ในเรื่องนี้นะคะจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในหน่วยนี้นั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็อยากทำความเข้าใจกับนักเรียนก่อนนะคะ ว่าการแนะนำตัวเองนะคะ ว่าเราชื่ออะไรนั้นนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เราจะใช้ในกรณีที่เราต้องการแนะนำชื่อของเรานะคะ หรือเราต้องการอยากจะทำความรู้จักกับบุคคลที่เราอยากจะรู้จักด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งประโยคเหล่านี้นะคะจะไม่ได้ใช้เป็นประจำทุกๆวันนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์แรกกันก่อนนะคะ ที่เราจะมีเรียนกันในวันนี้คำแรกอ่านว่าหนี หนี หนีแปลว่าเธอ หรือแปลว่าคุณค่ะ ต่อไปคำที่สอง เจี้ยว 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 แปลว่าเรียก หรือชื่อว่า ต่อไป เสินเหม่อ เสินเหม่อ เสินเหม่อแปลว่าอะไร ต่อไป หมิงจื่อ หมิงจื่อ หมิงจื่อแปลว่าชื่อนั่นเองค่ะ เมื่อนำคำทั้งสี่คำนี้นะคะมารวมกัน ก็จะได้ประโยคที่พูดว่า你叫什么名字你叫什么名字แปลว่าเธอชื่ออะไรนั่นเองค่ะ ซึ่งประโยคเหล่านี้นะคะ เมื่อนักเรียนอยากจะถามคนที่นักเรียนอยากจะทำความรู้จักด้วยนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปทักทายได้เลย ยกตัวอย่างนะคะ เหมือนนักเรียนเดินเจอเหล่าซือจีนเนี่ยนะคะ หรือว่าเจอชาวจีนนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปถามได้นะคะว่า你好你叫什么名字ซึ่งก็จะแปลว่า สวัสดี เธอชื่ออะไรนะคะ ต่อมานะคะเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าประโยคที่จะต้องการถามผู้อื่นว่าคุณชื่ออะไรหรือเธอชื่ออะไรแล้วนะคะ ให้นักเรียนมาดูนะคะว่าวิธีการตอบนะคะ ว่าเราจะพูดว่าอย่างไรนะคะ กรณีที่นักเรียนจะตอบคนที่ถามว่าคุณชื่ออะไรหรือเธอชื่ออะไรนั้นนะคะ ให้นักเรียนพูดว่าหว่อเจี้ยว หว่อเจี้ยว ซึ่งคำว่าหว่อนะคะ เป็นคำที่ใช้เรียกแทนตัวเองนะคะ ซึ่งจะแปลว่าผมหรือฉันนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ให้นักเรียนแปลว่าผมได้เลย แต่ถ้านักเรียนเป็นผู้หญิงให้นักเรียนแปลความหมายว่าฉันค่ะ ต่อมานะคะคำว่าเจี้ยวก็จะแปลว่า ชื่อ ว่าหรือว่าเรียกนั่นเองนะคะ เราซื้อขอยกตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ ในกรณีที่เราจะต้องการแนะนำตัวของเราให้เพื่อนๆหรือว่าบุคคลอื่นรู้จักนะคะ เมื่อกี้นะคะเราได้เรียนไปแล้วโดยใช้คำว่าหว่อเจี้ยวนะคะ ซึ่งนักเรียนมาดูค่ะ ประโยคแรกนะคะ ผู้ชายนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้แนะนำตัวว่าหว่อเจี้ยวติงติง หว่อเจี้ยวติงติง ซึ่งแปลว่าผมชื่อติงติง ผมชื่อติงติง ต่อมานะคะ ผู้หญิงนะคะก็ทักทายกลับค่ะ ด้วยประโยคที่พูดว่าหว่อเจี้ยวฟางฟาง หว่อเจี้ยวฟางฟาง ซึ่งแปลว่าฉันชื่อฟางฟางนั่นเองค่ะ กรณีที่นักเรียนจะมาปรับใช้นะคะ เป็นชื่อของเราเองก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่างหว่อเจี้ยวสิริยากร หว่อเจี้ยวสิริยากร ก็จะแปลว่าฉันชื่อสิริยากร หรือ น้องจะพูดเป็นชื่อเล่นก็ได้ ยกตัวอย่างหว่อเจี้ยวเล็ก หว่อเจี้ยวเล็ก แปลว่าฉันชื่อเล็กนะคะ มาดูตัวอย่างของประโยคต่อไปนะคะ ฝั่งผู้ชายนะคะ แนะนำตัวเองว่าวอเจี้ยวหมิงหมิง วอเจี้ยวหมิงหมิง แปลว่าผมชื่อหมิงหมิงนะคะ ในส่วนของผู้หญิงก็แนะนำตัวเองว่า วอเจี้ยวเหมยเหมย วอเจี้ยวเหมยเหมย แปลว่าฉันชื่อเหมยเหมยนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคต่อไปนะคะ ก็จะมีการแนะนำชื่อทั้ง 5 บุคคลนี้นะคะ มาดูกันค่ะ คนแรกอ่านว่า我叫ติงติง我叫ติงติงแปลว่าผมชื่อติงติง คนที่สองนะคะ我叫ฟางฟาง我叫ฟางฟางแปลว่าฉันชื่อฟางฟาง คนที่สามค่ะ我叫เหมยเหมย我叫เหมยเหมยแปลว่าฉันชื่อเหมยเหมย คนที่สี่นะคะ我叫หมิงหมิง我叫หมิงหมิงแปลว่าผมชื่อหมิงหมิง และคนสุดท้ายนะคะก็คือคนที่ห้า我叫ลี่ลี่我叫ลี่ลี่แปลว่าฉันชื่อลี่ลี่คำศัพท์ต่อไปนะคะที่เหล่าซือจะสอนนักเรียนนะคะ จะมีเพิ่มมาอีก 4 คำนะคะ มาดูคำแรกกันเลยดีกว่าค่ะ คำที่1นะคะ อ่านว่าเหิน เหิน แปลว่ามาก คำที่สองเกาซิ่ง เกาซิ่ง แปลว่าดีใจค่ะ คำที่สามเริ่นสื่อ เริ่นสื่อ แปลว่ารู้จัก คำที่สี่หนี หนี หนีแปลว่าเธอ เมื่อนำคำสี่คำนี้มารวมกัน ก็จะอ่านว่าเหินเกาซิ่งเริ่นสื่อหนี เหินเกาซิ่งเริ่นสื่อหนี ประโยคนี้จะแปลว่ายินดีที่ได้รู้จักค่ะเราซื้อขอยกตัวอย่างนะคะ บทสนทนานะคะ ที่เราสามารถนำคำทั้ง4คำที่เราเรียนผ่านมาเมื่อหน้าที่แล้วนะคะนำมาใช้ได้อย่างไร นักเรียนมาดูนะคะ มี2ตัวละครที่เราซื้อต้องการแนะนำให้นักเรียนรู้จักก็คือ ตัวที่1นะคะก็คือยีราฟนั่นเองค่ะ ชื่อว่าเสี่ยวหวังนะคะ และตัวละครที่2นะคะก็คือหมีน้อยนั่นเอง ชื่อว่าเสี่ยวหมิงนะคะ มาดูการแนะนำตัวของทั้งสองนะคะ ว่าจะพูดเป็นภาษาจีนว่าอย่างไรนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เสี่ยวหวังนะคะ ถามเสี่ยวหมิงว่า你叫什么名字你叫什么名字แปลว่าคุณชื่ออะไร เสี่ยวห มิงนะคะ ตอบเสี่ยวหวังว่า我叫เสี่ยวหมิง你呢我叫เสี่ยวหมิง你呢แปลว่าผมชื่อเสี่ยวหมิง คุณล่ะ เสี่ยวหวังก็ตอบว่า我叫เสี่ยวหวัง我叫เสี่ยวหวัง很高兴认识你很高兴认识你แปลว่ายินดีที่ได้รู้จัก ต่อไปนะคะ เสี่ยวหมิงก็ตอบเสี่ยวหวังนะคะ ไปว่า我也很高兴认识你我也很高兴认识你แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกันค่ะ ซึ่งประโยค很高兴认识你นะคะ เป็นการพูดเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามนะคะ รู้ว่าเรานะคะ ดีใจนะคะ และก็ยินดีนะคะ ที่ได้รู้จักกับคุณนั่นเองค่ะบทสนทนาในหน้านี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือเล่มสีเขียวของนักเรียนในหน้าที่ 14 นะคะ นักเรียนสามารถเปิดไปหน้าที่ 14 และฝึกอ่านตามเหล่าซือได้นะคะ โดยเด็กผู้หญิงนะคะ ผมสีดำนะคะ ได้ทักทายเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงคนที่เดินมาพร้อมกันนะคะ โดยพูดว่า你叫什么名字你叫什么名字แปลว่าเธอชื่ออะไร เด็กผู้ชายนะคะ ตอบไปก่อนนะคะว่า我叫ติงติง我叫ติงติงแปลว่าผมชื่อติงติง ต่อไปนะคะ เด็กผู้ชายก็ได้แนะนำเด็กผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆให้กับเด็กผู้หญิงผมสีดำนะคะ รู้จักนะคะ โดยพูดว่าทาเจียวเหมยเหมยทาเจียวเหมยเหมยทาแปลว่าหล่อนนะคะทาเจียวเหมยเหมยรวมกันก็จะแปลว่าหล่อนชื่อเหมยเหมยค่ะเรามาดูบทสนทนากันอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ โดยเด็กผู้ชายคนแรกนะคะ จะทักทายเพื่อนๆว่า你叫什么名字你叫什么名字แปลว่าเธอชื่ออะไร เด็กผู้หญิงทักทายไปก่อนนะคะว่า我叫เฟินเฟิน我叫เฟินเฟินแปลว่าฉันชื่อเฟินเฟิน ต่อไปเด็กผู้ชายก็ได้ทักทายกลับไปว่า我叫ตงตง我叫ตงตงแปลว่าผมชื่อตงตง บทสนทนาต่อไปนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนฟังการอ่านออกเสียงของเหล่าซือนะคะ และดูความหมายของประโยคที่ทั้งสองคนได้สนทนาโต้ตอบกันนะคะ โดยฝั่ง A นะคะก็จะเป็นผู้หญิงผมสีน้ำตาล ส่วนฝั่ง B ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงผมสีทองค่ะ ฝั่ง A นะคะจะเริ่มพูดก่อนนะคะ A พูดว่า你好你好แปลว่าสวัสดี ฝ่าย B นะคะก็โต้ตอบฝั่ง A ไปว่า你好你好ก็แปลว่าสวัสดีเช่นกันค่ะ โดยฝั่ง A ก็จะแนะนำตัวเองก่อนนะคะว่า我叫玛丽你叫什么名字แปลว่าฉันชื่อหมาลี่ แล้วเธอชื่ออะไร ฝั่ง B นะคะก็ตอบว่า我叫安妮我叫安妮แปลว่าฉันชื่ออันหนีนะคะ ฝ่าย A ก็ตอบไปว่า我很高兴认识你我很高兴认识你แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักค่ะ ในส่วนของเนื้อหานี้นะคะก็จะอยู่ในหนังสือเล่มสีเขียวหน้าที่ 17 ค่ะ ซึ่งเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อยากจะให้นักเรียนทราบก็คือ การใช้แซ่หรือว่านามสกุลของคนจีนนั้นนะคะ จะมีการวางตำแหน่งที่ไม่เหมือนกับของคนไทยนะคะ โดยแซ่ของคนจีนนะคะ จะวางตำแหน่งอยู่ข้างหน้านะคะ แต่ถ้าเป็นของคนไทย แซ่หรือว่านามสกุลจะวางอยู่ในส่วนของข้างหลังชื่อนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น เฉินติงติง เฉินติงติง เฉินตัวแรกนะคะ เฉินก็คือแซ่เฉินนะคะ เป็นนามสกุลนะคะของชาวจีนนั่นเอง ส่วนติงติง ติงติงที่อยู่พยางค์หลังนะคะ หมายถึงชื่อนะคะ ว่าคนคนนี้ชื่อว่าติงติงนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ เด็กผู้ชายชื่อว่าเฉินตงตง เฉินตงตง ซึ่งแปลว่าเด็กผู้ชายคนนี้ นามสกุลก็คือแซ่เฉิน และชื่อของเขาคือตงตงนั่นเองค่ะ ต่อไปเด็กผู้หญิงนะคะ อ่านว่า เถียนลี่หลี่ เถียนลี่หลี่ ซึ่งแซ่ของเด็กผู้หญิงคนนี้ก็คือแซ่เถียนนะคะ ส่วนชื่อก็คือลี่หลี่ ลี่หลี่ นั่นเองค่ะ เรามาสรุปคำศัพท์ที่เราเรียนไปทั้งหมดในหนึ่งคาบนี้กันนะคะ โดยคำแรกจะอ่านว่า หนี่ หนี่ แปลว่าคุณ คำที่สอง เจี้ยว เจี้ยว แปลว่า เรียก หรือชื่อว่า คำที่สาม เสินเหม่อ เสินเหม่อ แปลว่า อะไร คำที่สี่ หมิงจื่อ หมิงจื่อ แปลว่า ชื่อ คำที่ห้า หว่อ หว่อ แปลว่า ผม หรือฉัน คำที่หก เหิน เหิน แปลว่า มาก คำที่เจ็ด เกาซิ่ง เกาซิ่ง แปลว่า ดีใจ คำที่แปด เริ่นสื่อ เลิ่นสื่อ แปลว่า รู้จัก คำที่เก้า เน เน แปลว่า ล่ะ คำที่10 แย่ แย่ แปลว่า ก็ คุณครูอยากให้นักเรียนฝึกอ่านคำศัพท์ในหนังสือหน้าที่ 14 หรือฝึกฟังการอ่านออกเสียงจากคลิปวิดีโอนี้กันให้บ่อยๆนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะสามารถฝึกพูดบทสนทนาต่างๆที่คุณครูได้สอนไปได้ค่ะ การบ้านในวันนี้นะคะ เหล่าซือจะมอบหมายให้นักเรียนทำในหนังสือเล่มสีขาวหน้าที่ 12 นะคะ โดยโจทย์กำหนดว่าขั้นอีขั้นส่วนอีส่วนเสียอีเสียนะคะ ซึ่งจะแปลว่าให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะ แล้วนำประโยคจากข้างล่างในประโยคที่ 1 ประโยคที่ 2 หรือประโยคที่ 3 มาเติมลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับรูปภาพนั้นๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านประโยคภาษาจีนให้นักเรียนฟังนะคะ ประโยคที่ 1 อ่านว่าทาเจียวเหมยเหมย ทาเจียวเหมยเหมย ประโยคที่ 2我叫丁丁我叫丁丁 ประโยคที่ 3你叫什么名字你叫什么名字แปลว่า เธอชื่ออะไร นะคะ นักเรียนมาดูประโยคทั้ง 3 นี้นะคะ นักเรียนสามารถเลือกไปเติมให้สัมพันธ์กับรูปภาพได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนรู้ความหมายนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนความหมายบอกคุณครูนะคะ นักเรียนเขียนเฉพาะตัวภาษาจีนและตัวพินอินเท่านั้นค่ะ หมดเวลาสำหรับคาบภาษาจีนในวันนี้แล้วนะคะ คุณครูอยากจะฝากให้นักเรียนหมั่นฝึกฝนในการอ่านออกเสียงภาษาจีนบ่อยๆนะคะ และก็ฝึกทำแบบฝึกหัดที่คุณครูเคยให้ที่ผ่านมานะคะ เรื่อยๆนะคะ นักเรียนไม่ต้องรีบนะคะ การเรียนภาษาจีนนักเรียนจะต้องฝึกฝนเยอะๆนะคะ การฝึกเยอะๆจะทำให้นักเรียนเรียนภาษาได้เก่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาจีน หรือภาษาอื่นๆนะคะ นักเรียนจะต้องหมั่นฝึกพูด ฝึกเขียน ฝึกทำเยอะๆนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ